ทุกคนเราจะต้องได้เป็นแบบว่ายูทูบเบอร์ยอดเยี่ยมระดับโลกอันดับหนึ่งแน่เพราะเราขยันถ่ายมากนี่เราอยู่ที่หาดใหญ่แล้วนะทุกคนจ้ะ ให้เห็นบรรยากาศว่าสถานีรถไฟหาดใหญ่เนี่ยรถขนาดไหนเมืองใหญ่ ๆ แบบนี้ ก็มีบรรยากาศรถไฟเราจะพาโชว์ นะครับสะพานลอยตรงนี้เห็นไหม สะพานลอยที่มีรถไฟ วิ่งลอดแห่งเดียวของประเทศแรก ๆ เลยนะ ที่เป็นสะพานลอยรถวิ่งทุกคนไม่ให้คนข้ามนะ แต่คนก็จะข้ามได้นะ ไปฝั่งนู้นไปหาดใหญ่ในวัดหาดใหญ่ในที่มีพระนอนที่สวยที่สุดในประเทศทุกคน ตรงนี้จะมีทางอุโมงค์ลอดไปฝั่งนู้นชานชาลา2 3 4ได้นะทุกคน เรามาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งได้แล้วนั่งชาร์จแบตมาดูกันว่าสถานีรถไฟหาดใหญ่เนี่ยเขาอำนวยความสะดวกระดับแบบไหนบ้างทุกคนจ้ะนี่จะมาดูที่ชาร์จแบตเขาก็มีหลายรูอยู่นะ แต่จะเป็นแบบนี้ฮะจะดูแบบเรียบง่ายเห็นไหมนี่จะมีเป็นที่ชาร์จ แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ อย่าทิ้งไว้ขโมยนะฮะฟรีครับทุกคนจ้ะ เห็นไหม เนี่ยฮะ แล้วก็จะมีตารางเวลารถไฟท้องถิ่น ใครจะไปชุมพรท้องถิ่นถึง5 โมงเย็นก็เนี่ยฮะ6 โมงเช้าออกจากที่นี่นะจะจอดทุกสถานีนะใครอยากชมวิวเลยนะ6 โมง 15ไล่ไปตามนี้เลย แต่ถ้าเกิดใครมาจากนครศรีธรรมราชมาหาดใหญ่6 โมงเช้า แล้วก็ 10 โมง 20ที่เรามาจำได้ไหม เรามาถึงที่นี่บ่าย 2:26ทุกคน ตรงเวลาอยู่นะ เพราะเป็นท้องถิ่นนะฮะ ไปนอนที่นครโรงแรมชดาแอดนครมา3 คืนทุกคนครับนี่ฮะแล้วเราลืมบอกไปนะว่าที่นี่เขามีน้ำดื่มฟรีด้วยนะทุกคนเรามาดูกันไหมเมื่อกี้แก้วปลิวตกนี่ไง มีน้ำหรือเปล่าเหอะมีน้ำไหม มีนะทุกคนแต่ไม่ค่อยมีใครกล้ามาดื่มไม่เหมือนที่ลำปางเนาะ ลำปางก็จะเป็นแบบ cooler ไง นี่ฮะจะเป็น แบบนี้เป็นแบบ cooler แล้วก็ลำปางเขาจะแบบไม่ใครมีใครจะได้เป็นเป้าสายตาไงทุกคนแต่เราก็จะมี Wi-Fi นะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จแบต นะฮะแต่ที่นี่ไม่มี Wi-Fi ว่ะ เออ ที่นี่จะไม่มี Wi-Fi นะทุกคนจ๋า ไม่เหมือนที่ลำปางสถานีเขาจะสวยงามด้วยนะมีรถมงรถมา แต่ที่หาดใหญ่ถือว่า เขาเรียกว่ากระทัดรัดเนาะ นี่เดินไปตรงนี้ก็จะเป็นสาย1สาย2สาย3เป็นตลาดกิมหยงได้ทุกคน แต่ถ้าเกิดใครจะไปหาดใหญ่ในอย่างที่บอกต้องนั่งไปฝั่งซ้ายของสะพานลอยครับทุกคน โอเคไหม แต่ถ้าเกิดฝั่งขวาของสะพานลอยเนี่ยก็จะไปหอนาฬิกาไปสองแถวสวนสาธารณะไปออกถึงสงขลาได้เลยนะ นั่งรถสองแถวไปถึงสงขลาได้เลยทุกคน นี่ฮะบรรยากาศสบายๆนะฮะ เป็นนะฮะนั่งกัน ชุมทางหาดใหญ่หาดใหญ่จังชันทุกคนจ้ะตรงนี้ก็ห้ามออกนะ ตรงนี้เป็นทางเข้าอย่างเดียวเลยเพราะจะได้สแกนนะฮะนี่หากขบวนรถไฟ มีหมดเลย ใครจะไปลงที่ไหนก็จะบอกหมดเลยนะฮะ ปลายทางชุมพรก็มีนะ ท้องถิ่นออก6โมง20ไปนครศรีนะครับ8โมง44จะออกจากยะลา6โมงอะไรประมาณเนี้ย มีทั้งขบวนที่มาจากสุไหงโกลก แล้วก็มาถึงที่หาดใหญ่กี่โมง ไปถึงปลายทาง ใครจะไปพัทลุงก็ได้ทุกคนนี่ไง ใครจะไปพัทลุงช่วงเย็นก็มีนะ ไปถึง6โมง40ใครจะไปนครศรีธรรมราช ก็มาตั้งแต่บ่ายโมงเลย มารอบ่ายโมงแล้วก็ไปถึงนครศรี5โมงครึ่งนะ หรือจะไปสุราษฎร์ก็ได้ทุกคน ก็มารอรถ10โมงเช้า แล้วก็ไปถึงเกือบ5โมงที่สุราษฎร์ก็จะเป็นท้องถิ่นทุกคนอย่าโอเคเนาะเดี๋ยวเรารอชาร์จแบตเห็นไหมระหว่างรอชาร์จแบตเราก็ได้คลิปอีกหนึ่งคลิปให้ชาวโลกรู้ว่าหาดใหญ่เนี่ย มีบริการรถไฟเป็นยังไงกันบ้างเห็นไหมมีทั้งที่ชาร์จแบตน้ำดื่ม เรายังไม่ไปพิสูจน์นะว่าน้ำดื่มนั้นมันน่าจะกินได้เนาะเย็นๆอยู่นะเห็นชาร์จสายไฟอยู่ โทษนะ ตรงนี้ทุกคนจะมี KFC นะ ตรงนี้จะเป็นห้างรู้สึกจะโรบินสันเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหมนี่ด้านหน้าของสถานีรถไฟสามารถเดินไป เห็นไหมสะพานลอยได้ ตรงสะพานลอยตรงนั้นอาจจะเป็นสี่แยกถนนศุภสารรังสรรค์ก็คือจะเป็นตลาดกิมหยงที่ทุกชาวโลกรู้จัก แต่ถ้าเป็นตลาดนัดหาดใหญ่ในวัดหาดใหญ่ในเนี่ยต้องไปทางซ้ายตลาด เรียกว่าอะไรสะพานลอยทางซ้ายก็จะเป็น ทางไปสนามบินนะฮะแต่สนามบินไปอีกประมาณเป็น 6 7 8 กิโลนะจ๊ะแล้วก็ไปน้ำตกโตนงาช้างก็เส้นวัดควนลังอะไรประมาณนี้โอ้รู้ดีเนาะแต่ว่าเหมือนกับเป็นคนที่นี่เลยอะทุกคนทำไมรู้ดีจังนี่คือทางหาดใหญ่เป็นหน้าตาเป็นแบบนี้